สวัสดีเจ้า หลังจากตี้สมศรีเลิกงานแล้วเนาะ ทางกลับบ้าน แวะซื้อป๋า อยากกิ๋นป๋าย่างเกลือ สมศรีก็มาผ่อก็มีปลากระพงนี่เนาะ ซื้อปลากระพงไปหนึ่งตั๋ว เอาไปย่างเกลือ อยากกิ๋น ทำงานก็ยืนคิดไป <laughs> มันผอมแล้วสมศรีอะ ต๋ายจะมันตะเว้ย <laughs> กิ๋นก่อน <laughs> เอาป๋าไปย่างเกลือเจ้า ปลากระพงตั๋วนึ่ง 50 โครน ประมาณ 250 บาท ป๋าตั๋วเนี้ย 250 บาทเจ้า ปลากระพง อันนี้ถึงบ้านแล้วเนาะ สมศรีก็ล้างหัวมันเจ้า เสร็จแล้วก็มันมีจะไคร้เนาะ มีแต่จะไคร้แห้ง ก็เลยเอาขิงเจ้า ยัดเข้าไป กับต้นเซเลอรี่ ยัดเข้าไปในตั๋วก็ในปากมันนะ แล้วก็เกลือโรยโรยโรย แล้วสมศรีก็จะไปอบในเต๋าอบไร้น้ำมันเนาะ เอาไปย่างในเต๋าอบไร้น้ำมันเลยเจ้า 180 องศา 180 องศา 25 นาที แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า
ปลาเผา ปลาเกลือ ปลาเผาเกลือ จะก็ปลาย่างเกลือ <laughs> เสร็จแล้วเจ้า อันนี้เส้นหมี่ น้ำจิ้ม ป๋า ผัก ปลาเผา ปลาเผา เสร็จแล้ว หันปาก <laughs> หันปากป๋าไปทางนั้นพอดี วันนี้กิ๋นเครื่องดื่มแล้วเด้อวันเนี้ย เหนื่อย ทำงานอีก ค็อกเทล เหมือนค็อกเทลอะ ป๋า ป๋า ป๋าทะเล ปลากระพง เปิดออกเลยค่ะ เปิดออกเลย ฮ้อนๆ มันฮ้อนอยู่เด้อ บังหรือเปล่า มองเห็นหรือเปล่า ควันออกจุ้งๆ อย่างเงี้ย เชี่ย งามปะ เหมาะเนาะ เหมาะขนาด เหมาะขนาด เฮ้ย กว่าจะได้พัก กว่าจะได้นั่ง กว่าจะได้ไปทำงานมา กว่าจะได้นั่ง ลูกกับผัวกิ๋นข้าวก่อน สมศรี นี่แหละชีวิตแม่บ้าน เมียฝรั่ง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นะ <laughs> กว่าจะได้กิ๋นข้าว กว่าจะได้นั่ง หื้อเปิ้นกิ๋นก่อน ถึงจะได้นั่ง เหมาะ เหมาะ เอา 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 เพียวๆ เลย อื้อหือ หวานจวกปาก เส้นหมี่ สมศรีกิ๋นเส้นหมี่เอา มากิ๋นด้วยกั๋นเน่อ ป๋าเผา <laughs> เผากับเต๋าอบไร้น้ำมัน ซื้อเต๋าอบไร้น้ำมันมา คุ้มค่ามาก ทำได้ทุกอย่าง บางคนมันใส่ถั่วป่นเนาะ สมศรีบ่ใส่ มันชอบใส่ถั่วป่น ชอบใผชอบมันน่ะ หิวก็หาย ป๋าเหมาะไปเหมาะเนาะ ป๋ามันสดเนาะ มากิ๋นตวยกั๋น มากิ๋นตวยกั๋น <laughs> เหมาะ เนี่ย บางคนถาม สมศรีบ่กิ๋นเบียร์ กิ๋นอันเนี้ย กิ๋นขวดนึ่ง ขวดน้อยๆ นี่แหละ ถ้าไปบ้านถึงจะกิ๋นเบียร์ ไปเมืองไทยอะถึงจะกิ๋น อยู่นี่ก็ตั้งหน้าตั้งต๋าทำงาน <laughs> เพราะแต่ก่อนกิ๋นแอ่วนักแล้วไง เหมาะ ใก้มือแล้วนะ <coughs> พริกเผ็ดๆ เหมาะขนาด นี่แหละอาหารเย็น ปลาตั๋วนี้ 250 บาท ปลาตั๋วเดียวนี่นะ เหมาะ พริกเผ็ดเผ็ด โอ้ เหมาะ <laughs> มีคนถามว่า เหมาะ เหมาะแปลว่าหยัง เหมาะ เหมาะแปลว่าอร่อย <laughs> อากาศหนาวฝนตกข้างนอก กิ๋นคนเดียว คุณสามีไปกิ๋นข้าวไปละ ไปแล้วเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตาม กรุณากดไลก์ กดแชร์หื้อสมศรีกินเนอะ ขอบคุณเจ้า